ดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามีพ่อมาด้วยเพราะว่าเราจะมารีวิว ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์กันนะคะ คนละเราจะมากินคนละสามเม็ดกันนะคะก็
อือหือ
นี่นะ นี่นะคะแฮร์รี่พอตเตอร์แบบหมุนนะคะ แบบสไตล์หมุนค่ะมาเริ่มกันก่อนเลยเราจะยิงฉุบกับพ่อนะคะ ยิงใครใครชนะไม่ใครแพ้ได้กินก่อน ครั้งหนึ่ง
อือหือ
ยิง
ยิงฉุบ
ฉุบ มันได้กินก่อน
อ่าหมุนอย่าพึ่งนะ
หนึ่งสอง อ้าวไม่ไป ไม่ไปอ่ะไม่เอาเอาประมาณนี้ละกันนะคะ
อืมได้สีอะไรอ่ะ สีฟ้า
ได้อันไม่ได้อันนี้รสอ้วกหรือ อันนี้จะเป็นรสอ้วกหรือรสพีชนะคะนี่ รสอ้วกหรือรสพีชนะคะ
ต้องลองจับเสียงดู
เสียงดูนะคะจะเป็นอันนี้นะคะเราจะใช้อันนี้เราจะใช้การกัดเอานะ
เป็นไง
อืม
คิดหรืออ้วก
เอาเลยนะคะ
เป็นยังไงครับพิษหรืออ้วกครับจะหมดอันแล้วครับ
อ้วกค่ะเฮ้
<laughs>
มันรสชาติแปลกแล้วเฮ้ย
กินให้หมดดิอย่าโกง
อ่าขอค่ะ อ่าเขาใช้คายกันได้
โอเค
อ่า ติดรันเลยอ่ะ
อือหือ
อ่ารสชาติแบบ
อ่าตาใคร
แบบตามป้า ไปหมุนเลยค่ะ
วู้
อ่าฮะอ่า ได้รสแพมเพิร์สเด็กหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
สี
ขาวนะคะแพมเพิร์สเด็กหรืออะไรสักอย่างนึงสีขาวอันนี้พวกนี้พวกสีขาว
ต้องหยิบเอาใช่ไหม
อืม
เอา
สีขาว
เม็ดนี้แล้วกัน อือหือ
เออ
อ
คนืละหนึ่งเม็ดแล้วนะคะ
ม
กัดเลยไม่มีกลิ่นนะคะ โหกัดเละมากเลยนะคะ
อืม ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แพมเพิร์สหรอก
จริงดิ
อืม
ไหนมากัดไปทีเดียวเลยเหรอ
โคโคนัทมะพร้าวอร่อย
โอ้ย อืมยิงไปอ้าวไม่ต้องยิงเอาหนึ่งสอง อะไรอ่ะสีเป็นอาหารหมาหรือช็อกโกแลตนะคะ อาหารหมาหรือช็อกโกแลตเป็นอันนี้ สองอันนี้นะคะอันนี้อาหารหมาอันนี้ช็อกโกแลตนะคะ
อือหือ อือหือ
ผิดด้านนี่ เราจะเอาอันนี้นะคะ อืมช็อกโกแลตค่ะ
<laughs>
อร่อย
ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็รีวิวกันประมาณนี้
อ่ะ
เนาะ
สามอัน
<laughs> พอแล้วมั้งสองอันพอคนละสองอัน
อีกปะไปอีกอันหนึ่ง
อ่า
สามอันไม่ได้เหรอ
อื
ขอสามอันเถอะ
มป้าหลับตาแล้วกันแล้วหมุนแล้วอยู่ตรงไหนอุ๊บ
นะ อ้วก ไม่เอาค่ะถ้าซ้ำไม่เอานะคะ
อืม
อันนี้เป็นรส อืม รสลามหรือ
เอามาดูซิ
หรือรสหญ้าเน่านะคะ เอ่ออันนี้ลามนะคะกับรสหญ้าเน่าค่ะเอ๊ะถูกด้านนี้อืมถูก
สีเขียวเนาะ
เป็นสีเขียวสีเขียว
ไม่เอาขอหยิบเอง
ไม่ไม่ไม่ต้องดูให้ก่อน หาก่อน
สีเขียวนั่นแหละถูกแล้ว
นี่นะคะเป็นสีเขียวนี้นะ
อ่าฮะ อื
ถ้ามีจุดนะไม่ใช่มีจุดนะ
มปึ๊บเนี่ยเอาเม็ดเนี้ย
ไหนถูกไหม
เม็ดนี้
โอเคถูกอืม
อืม
หญ้าเน่าหรือ หญ้าเน่าหรืออะไรนะ หญ้าเน่าหรือลาม
ยาเน่า
<laughs> หายไหม
โอ้โห
<laughs>
ยาเน่ามากด้วย
มากเลยเหรอ
ไม่ใช่เน่าเฉยๆโอเคไหมเท่านี้ไหมไปหาน้ำกินดีกว่า
<laughs> ขอขออีกหนึ่งได้ไหม
ไม่เอาแล้วพอเหอะ ทรมานไปกินไป กินน้ำนะบ๊ายบาย
มาค่ะ
บ๊ายบาย
ep หนึ่งนะ